ป๋อมแปมแม่โทรมา
โทรศัพท์หน่อยครับ ฮัลโหล สวัสดีครับเจ๊แป๋วอะไรนะเจ๊แป๋วเจ๊แป๋วอยากให้แบบว่าผมกินนมอยากให้พี่นะฮะกินนมเยอะๆอะไรเงี้ย ก็เลยแบบส่งโอวันตรงโอวันตินมาให้ใช่ไหมครับ ขอดูหน่อยสิโอ้คือตอนเนี้ยนะครับแม่พี่เนี่ยอยากให้พี่แบบว่ากินนมเยอะๆร่างกายแข็งแรงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบส่งโอวันติน collab กับไอเทมใน Free Fire สุด limited มาใหม่นะครับน้องๆ และวันเนี้ยนะครับผมถามว่าเขาเป็นสปอนเซอร์พี่ไหมก็ไม่นะครับพี่จ่ายตังค์ซื้อกินเองพี่ก็จะมาตามล่านะครับผมโค้ดนะครับผมข้างบนนะครับจากกล่องโอวันติน collab กับ Free Fire 24 กล่อง 24 โค้ดนะครับว่าเราจะเกลือหรือไม่เกลือแต่พี่ต้องไปอาบน้ำก่อนนะทุกคนกดไลค์กดติดตาม
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
ว้าว นี่นะครับทุกคน QR code แบบแน่นๆ พร้อมล่ารางวัลละ ไม่มีสปอนเซอร์ครับใจ
ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผี
นี่นะคะบอกเลยว่าไม่มีสปอน วิธีการดูโค้ดนะครับน้องๆ มันก็จะอยู่ตรงข้างบนนี่เองนะครับ มันจะเป็นแบบว่า QR code นะครับแต่พี่ให้ดูว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับนี่นะทุกคนที่เราต้องสแกนนะสแกนได้เลยนะครับนี่นะพี่จะลองสแกนดูเหมือนกัน อันนี้คือไม่เคยมาก่อนเลยนะครับ ทุกคนว่าอะไรทำยังไงเดี๋ยวพี่เราลองดูทุกคนปุ๊บอ๋อนะฮะจะเด้งเข้ามาในไลน์ว่ะพี่ขอไม่ให้ดูเลยทุกคนว่าเป็นยังไง จากนั้นนะครับจะมาที่หน้า OTP ประมาณนี้นะทุกคนครับจะให้เราแบบใส่เบอร์มือถือไปนะเดี๋ยวพี่ลองใส่ไปก่อนละกันแล้วก็จะส่งรหัสยืนยันมาว่ะโอ้โห กรอกเยอะมากนะครับน้องๆคือใส่เยอะไหนอ่ะลุ้นรางวัลอะไรวะเนี่ยลองใส่กันแต่แม่งเยอะขนาดนี้เนาะ ลงทะเบียนไปปุ๊บท่านได้ลงทะเบียนแล้วเรียบร้อยนะครับปลดแสดงต่อไปเราก็สแกน QR ได้เลยทุกคนอ๋อนะครับเหมือนจะต้องใช้5รหัสเลยนะที่ลองดูก่อนละกันว่าทำยังไงโอ้อย่างนี้อย่างนี้ว่ะอย่างนี้ว่ะทุกคนดูนะทุกคนดูโทรศัพท์นะครับเราต้องเปิดใช้แอปนะครับเราใช้ QR ของปุ๊บพี่ได้รหัส1มาละเดี๋ยวพี่ให้ดูวิธีทำนะครับดูทุกคนเนี่ยจะมี QR code ตรงนี้นะครับน้องๆเราก็ต้องโทรศัพท์มาสแกนมันจะต้องใส่หลายรหัสเลยอ่ะทุกคนโอเคครับพี่ใส่ได้แค่1โค้ดนะครับน้องๆมี1คะแนนแล้วพี่ก็งงเหมือนกันว่าเอาไปแลกรางวัลยังไงเราตอนนี้นะครับมี1คะแนนแลกรางวัลเลยละกัน คืองงมากนะแบบมึงว่า QR กูผิดได้ไงวะรหัสไม่ใช่ดิมัน เนี่ยโค้ดไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นไปป้าคือพี่เพิ่งแกะมานะครับบอกว่าโค้ดไม่ถูกต้องนะทุกคนอันนี้คือเหตุการณ์สดๆจริงๆเลยครับตอนนี้ที่พี่เจอนะครับโอ้เพิ่งจะแกะเลย นี่ขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนนะโค้ดไม่ถูกต้องงงเหมือนกันนะครับแล้วอย่างนี้เราจะได้ไอเทมสักอันไหมเนี่ยมา3โค้ดพร้อมกันนะได้สักโค้ดไหม ได้1คะแนน โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะพี่ก็ได้ใส่โค้ดมาแล้วนะครับได้ทั้งหมด 12 กล่องพี่ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าใครใช้ iPhone นะครับให้ใช้ตรงสแกน QR นะทุกคนจะง่ายกว่านะครับมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับทีละ 1 กล่องและดูเหมือนว่าจะใช้2 point ในการเปิด 1 กล่องนะครับไอเทมแรกมาแคมไฟกล่อง 2 ครับนาฬิกาเบนเทนกล่อง 3 ครับทุกคนแคมไฟกล่องที่4โอ้โหนาฬิกาเบนเทนอีกละกล่อง 5 ครับแคมไฟอันนี้คือสงสัย GM อยากจะให้พี่ไปแคมปิ้งไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับโอวัลตินก็มาเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะกล่องต่อไปนะครับที่ 7ของเราเปิดอุ้ยได้กล่อง golden box ทุกคนครับกล่องทองได้วะเปิดไปปุ๊บได้เป็นกางเกงนะครับโอ้โหอันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเป็นกางเกงอะไรนะเปิดต่อครับนี่แหละที่เราตามหานะครับก็คือไอเทมโอวัลตินนะครับทุกคนเป็นรูปวงกลมจากนั้นเปิดต่อครับนาฬิกาเบนเทนแล้วก็2กล่องสุดท้ายโอ้โหเกลือทำไมเค็มจังเลยและดูเหมือนว่านะครับไอเทมจะเข้า ID เราเลยนะครับทุกคนนี่คือกางเกงที่พี่เปิดได้นะครับน้องๆทุกคนว่าเท่หรือเปล่าลองบอกพี่มาหน่อยสิเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตรงแรกกันนะครับเผื่อใครไปจัดตามพี่แล้วอ่ะจริงๆไม่ต้องจัดตามพี่หรอกนะพี่จ่ายตังค์กินเองนะครับไม่มีสปอนอ่ะมาดูกันสิโอ้โหล่าให้ครบ3ไอเทมนี่ทุกคนครับโคตรเท่เลยพี่อยากได้ ice wall ใหม่ไม่ใช่ไรนี่นะครับเราได้มาแค่1โทเค็นนะทุกคนเอาไปแลกรางวัลประมาณนี้พอแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าอยากให้พี่แวะมาเล่น Free Fire อีกก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีแล้วเจอกันจุ๊กกู้